โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับครูหลิวนะครับจาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ ประเด็นปัญหาในวันนี้นะครับก็คือ เกี่ยวกับประเด็นการถอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ถอนเงินไม่ได้นะครับ ทุกปัญหาเลยนะครับ เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ ทุกวิธีแก้ปัญหานะครับ ที่พอจะทำได้ในปัจจุบันนี้นะครับ ปลายเดือนสิงหาคมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสมมุติของใครนะครับ ขึ้นข้างหลังว่า ไม่ถูกต้องนะครับ รวมไปถึงการที่ถอนเงินแล้ว เงินแต้มไม่ลดนะครับ ถอนแล้วก็ขึ้น ตัวหนังสือมาว่าถอนไม่สำเร็จนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็รวบรวมวิธีการแก้ปัญหามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังทีละข้อนะครับ แล้วก็เอาไปลองทำตามดูนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ลบแอปออกไปนะครับ แล้วก็ รีสตาร์ทเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็โหลดแอปมาใหม่นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ลองถอนดูอีกครั้งนะครับ ถ้าวิธีนี้ยังไม่ได้นะครับ ให้ใช้วิธีที่2นะครับ วิธีที่2คือ ให้เปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็คือเอาเครื่องของญาติพี่น้องหรือว่าถ้าเรามีเครื่องสำรองนะครับ ก็ให้ใช้เครื่องอื่นในการล็อกอิน ID นี้เข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครใช้ iPhone อยู่ก็ลองเปลี่ยนเป็น Android นะครับ ถ้าสมมุติใครใช้ Android อยู่ก็หาเครื่องที่เป็น iPhone นะครับ เพื่อ สลับระบบนะครับ อันนี้จะช่วยให้สามารถ มีเปอร์เซ็นต์ในการถอนได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ มาถึงวิธีที่3นะครับ วิธีนี้ ปกติจะไม่แนะนำให้ทำนะครับ ถ้าหาก ยังสามารถทำวิธีที่1ที่2ได้นะครับ ในวิธีที่1ที่2นะครับ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวไม่ได้แล้วหยุดเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนวิธีเลยนะครับ ให้ลองสัก หลายๆแบบนะครับ อย่างเช่นแบบที่1ก็ลบแล้วก็โหลดใหม่ ถ้ายังไม่ได้ก็ลองอีกประมาณสัก 2-3 ครั้งเพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความแน่ชัด หลังจากนั้นก็ใช้แบบวิธีที่2นะครับ เปลี่ยนเครื่องก็ลองเปลี่ยนดูสัก 2-3 เครื่องให้มันรู้ไปเลยว่ามันยังไม่ได้นะครับ แล้ววิธีสุดท้ายนะครับ คือวิธีการลบแล้วก็เชื่อมบัญชีใหม่นะครับ อย่างที่ในคลิปหลายๆคลิปที่นำเสนอเกี่ยวกับการลบแล้วเชื่อมบัญชีใหม่ไปนะครับ ก็คือ มันจะเป็นวิธีที่ทำให้บัญชีที่เราเคยเชื่อมนั้นนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับ พูดถึงว่าไม่สามารถใช้กับ แอป TikTok ในการถอนเงินได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าบัญชีเราจะเสียหายอะไรนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ ก็ จะเป็นวิธีนี้นะครับ ในการถอนแล้วก็หลายเสียงยืนยันมาว่าสามารถทำได้นะครับการลบ เพิ่มบัญชีใหม่เปลี่ยนบัญชีใหม่เนี่ยไม่ใช่การกดที่เพิ่มบัญชีนะครับ แต่เป็นการที่เรากดเข้าไปที่ หมายเลขที่เราเชื่อมอยู่แล้วครับที่มันอาจจะขึ้นว่าข้างหลังว่าไม่ถูกต้องหรือว่าเป็นบัญชีที่เราถอนแล้วมันถอนไม่ได้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้เลือกวิธีการตั้งค่าเพื่อ เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ลบแล้วก็เพิ่มบัญชีใหม่นะครับ ส่วนการเข้าตรงไหนเนี่ยผมแนะนำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็หรืออาจจะดูเองง่ายๆผมเอาให้ดูเลยดีกว่านะครับ ก็คือ กดเข้ามาที่เนี่ย บัญชีที่เราเชื่อมไว้เนี่ยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดที่ฟันเฟืองมุมล่างซ้ายนะครับที่เป็นรูปวงแหวนฟันเฟืองเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปที่ บัญชีที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดลบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถ ใช้เพิ่มบัญชีใหม่ได้ อย่างที่บอกไปนะครับ คือเมื่อเราจะลบและเปลี่ยนบัญชีนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ในการอัปเดตเลขบัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนจะต้องชัวร์ว่าหมายเลขนั้นใช้ได้นะครับ ก็คืออย่ากดหมายเลขผิดเด็ดขาดนะครับ เพราะจะไม่สามารถ เปลี่ยนในรูปแบบ นั้นๆได้อีก อย่างเช่นผมเปลี่ยน True Money ผมก็เปลี่ยน True Money ใน ID นี้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หมายเลขที่เราเคยเชื่อมไว้ก่อนหน้านั้น จะเอามาใช้กับ การถอน TikTok ไม่ได้อีกเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการลบและก็เปลี่ยนบัญชีใหม่นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ โอเค ในการถอนปัญหาการถอนเงินไม่ได้ก็จะมีวิธีแก้ปัญหาอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ทำแล้วนะครับ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ อันนี้ผม ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดจริงๆว่าคุณนั้นทำผิดเงื่อนไขอะไรมาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นให้ รายงานแจ้งไปยังทางแอปได้เลยนะครับ หรือเนี่ยดูง่ายๆเลยก็เข้าไปตรงนี้เลยได้เลยนะครับ ตรงมุมบนขวานะครับ ที่เป็นรูปเครื่องหมายคำถามนะครับ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็จิ้มเข้าไปที่เป็นเหมือนการโน้ตเนี่ยครับ จิ้มเข้าไปอีก โอเค หลังจากนั้นก็บอก ข้อเสนอแนะเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นการรายงานเข้าไปอย่างง่ายๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ ปัญหาของการถอนเงินไม่สำเร็จนะครับ โอเค ถ้าใครทำได้แล้วนะครับ ก็ช่วยแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยปัญหากันได้นะครับ จะได้ช่วยกันหาทางแก้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามคุณหลิวด้วยนะ เพื่ออัปเดตนะครับ วิธีการต่างๆในการแก้ปัญหาของ แอปโบนัส TikTok นะครับ แล้วก็ติดตามไว้ด้วยว่าโบนัส TikTok นั้นจะกลับมาเมื่อไหร่คุณหลิวจะรีบแจ้งโดยทันทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!